The Sun Academy, TSA, presents Maldives in Thailand Project Phase 1. The
พิเศษตอนที่ 4 ข้อ 8 การต้อนรับผู้พักอาศัยประจำชาวต่างประเทศที่เป็นอาคันตุกะและเป็นแขกพิเศษของประเทศไทย 8. Vicharn Group ได้ตระหนักในเรื่องสุขภาพอนามัยความปลอดภัยความสะดวกสบายแก่ผู้พักอาศัยในโรงแรมหรูสไตล์ Maldives Luxury Resort หรือบ้านพักคนชราหรูหรา Luxury Retirement Home ในฐานะเป็นแขกหรืออาคันตุกะพิเศษของประเทศไทยและเป็นแขกของคนไทยด้วยเช่นกัน 8.10 มีเจ้าหน้าที่ดูแลช่วยชีวิต Safeguard โดยผู้พักอาศัยประจำจะมีบัตรประจำตัวที่ออกให้ทุก 6 เดือนพร้อมภาพถ่ายเพื่อแสดงความเป็นบุคคลสำคัญยิ่ง Very Very Important Person ที่ควรแขวนบัตรเป็นสร้อยคอและสามารถได้เกียรติอย่างสูงที่ปรากฏตนบนทางสาธารณะทั้งจะได้เลือกซื้อสินค้าและบริการในราคาคนไทยและได้ส่วนลดเฉพาะร้านที่มีสติกเกอร์ Easy Buy with TSA ที่สถานบริการหรือร้านค้ายินดีลดราคาให้เป็นพิเศษ 1. มีสถานพยาบาลส่วนกลางของโครงการให้การบริการ 24 ชั่วโมง มีพยาบาลวิชาชีพประจำโดยมีแพทย์ให้การรักษาทางออนไลน์ 2. มีรถฉุกเฉินเพื่อส่งคนไข้สู่โรงพยาบาลหลักที่ใกล้ที่สุด 3. มีพนักงานช่างทั่วไปพนักงานดูแลระดับน้ำพนักงานดับเพลิงและพนักงานลูกค้าสัมพันธ์ที่มีสามารถพูดอ่านเขียนภาษาอังกฤษประจำที่สำนักงานกลางในแต่ละโครงการและให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงมี 4. มีเจ้าหน้าที่ตำรวจของท้องที่เพื่อดูแลทุกร้อนอยู่ประจำโครงการในช่วง 18.00 น. ถึง 6 นาฬิกาของวันใหม่ 5. มีรถจักรยานคู่เป็นสายตรวจของบริษัทสาความปลอดภัยขี่รถจักรยานตรวจตรารอบโครงการตลอด 24 ชั่วโมง 6. มีรถรับจ้างของโครงการเพื่อรับส่งผู้อยู่อาศัยในโรงแรมหรูสไตล์มาเดลส์รีสอร์ทหรูหรือบ้านพักชราหรูเพื่อไปสนามบินและจากสนามบินเพื่อมาโครงการโดยมีค่าบริการในราคาพิเศษ 7. นอกจากมีสวนดอกไม้ต้นไม้ของหมู่บ้านยังมีสนามเด็กเล่นที่พบประดื่มกาแฟในร่มและกลางแจ้งไม่มีแอลกอฮอล์ภายใต้กล้องวงจรปิดมีช่วงเวลาให้ขี่จักรยานในสวนรอบโครงการและมีเลนขี่จักรยานบนทางสาธารณะที่ไม่มีรถยนต์พลุกตั้งแต่เวลา 7.00 น. ถึง 17 นาฬิกาภายใต้กล้องวงจรปิด 8. มีสถานที่รับประทานอาหารและทำบาร์บีคิวกลางแจ้งและเปิดให้เช่าเป็นสถานที่จัดเลี้ยงงานปาร์ตี้งานวันเกิดงานครบรอบวันแต่งงานภายในสวนดอกไม้ต้นไม้ของหมู่บ้านตั้งแต่เวลา 6.00 น. ถึง 17 นาฬิกาภายใต้กล้องวงจรปิด 9. Vicharn Group จะเชิญชวนธุรกิจด้านร้านสะดวกซื้อเปิด 24 ชั่วโมง ร้านขายยาโดยเภสัชกรประจำ ร้านผักผลไม้ ร้านอาหารมังสวิรัติ sport complex แอโรบิก โยคะและนวดแผนไทยนวดผ่อนคลายสปาเปิดบริการบนบกมาเปิดให้การบริการโดยจะคิดค่าเช่าสถานที่ในราคาพิเศษและ 8.10 มีเจ้าหน้าที่ดูแลช่วยชีวิต Safeguard ที่หาดทรายเทียมในช่วง 6.00 น. ถึง 18 นาฬิกาสัตว์เลี้ยงเช่นสุนัขหรือแมวที่ขึ้นทะเบียนกับ Vicharn Group ไม่สามารถลงเล่นได้แต่จะมีสเล็กข้างๆสวนสำหรับสัตว์เลี้ยงสามารถได้เล่นน้ำสัตว์เลี้ยงจะได้รับอนุญาตเข้าในเขตพื้นที่ใดๆต้องปรากฏตามที่ป้ายอนุญาตเท่านั้นและเรือยนต์คอยออกตรวจตรารักษาความปลอดภัยบนทะเลสาบของโครงการและบริเวณรอบๆโรงแรมมาเดลตลอด 24 ชั่วโมง 11 หากมีจำนวนผู้พักประจำอาศัยมากพอ Vicharn Group ก็จะเปิดกิจกรรมโดยแผนกลูกค้าสัมพันธ์ของโครงการจะเป็นผู้รับผิดชอบจัดทำกิจกรรม 1. ตลาดสดหรูสะอาดซูเปอร์มาร์เก็ตหรูร้านอาหารชื่อดังที่หรูและสะอาดที่ไม่ ในราคาคนไทย 2. ศาลาอเนกประสงค์เพื่อให้มีงานแสดงหรือรายการโชว์หรือรำไทยทุกเย็นวันเสาร์ หรือ 3. ในช่วงไม่มีฝนที่ถนนติดหาดทรายเทียมจะมีตลาดคนเดินหรือ Good Night Maldives ทุกเย็นวันศุกร์ตั้งแต่ 17 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาจะมีผู้ขายที่ได้รับการคัดเลือกเพื่อเปิดจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์และจะเปิดมีคนไทยจากภายนอกโครงการเข้ามาร่วมซื้อและบริโภคจำหน่าย 4. จะเชิญ บริษัททัวร์ที่มีการยอมรับมีมาตรฐานและ Vicharn Group เป็นผู้คัดเลือกจะพาผู้พักอาศัยประจำทัวร์หรือท่องเที่ยว Amazing Thailand หรือท่องเที่ยวในจังหวัดใกล้เคียงกับโครงการเป็นการเที่ยวหรูราคาคนไทยโดยผู้พักอาศัยประจำควรจะทำประกันอุบัติเหตุและจะมีพนักงานแผนกลูกค้าสัมพันธ์หญิงหนึ่งคนรวมตนอดไปกับทัวร์ครั้งนี้ด้วยและหากเป็นผู้สูงวัยที่พักประจำต้องการจะไปท่องเที่ยวที่ใดๆโดยต้องผ่านความมองเห็นชอบของผู้จัดการหรือผู้ดูแลที่รับมอบอำนาจหากต้องการพยาบาลผู้ช่วยร่วมไปด้วยแผนกลูกค้าสัมพันธ์ก็จะ เป็นผู้ติดต่อให้ 5 ทุกเหตุการณ์และทุกกิจกรรมสำคัญในแต่ละวันจะมีการบันทึกเป็นภาพนิ่งหรือคลิปและบันทึกข้อความชื่อกิจกรรมผู้มีส่วนร่วมและการประเมินผลลงในไตรลักษณ์โปรแกรม Trinity โปรแกรมกับระบบงานในโปรแกรมการจัดการบริหารสายงานก่อสร้างใช้ระบบ Construction Management Software CMS ในส่วนของงานลูกค้าสัมพันธ์โดยแผนกลูกค้าสัมพันธ์ของโครงการจะบันทึกข้อมูลกิจกรรมสำคัญในแต่ละวันลงในโปรแกรมแล้วส่งให้ไฟล์โปรแกรมให้สำนักงานใหญ่ในส่วนกลางของ Vicharn Group ทุกครั้ง